โอเคครับทุกคน ทุกคนไม่ต้องถามนะว่าทำไมวันนี้หน้าปกมืดอะไรประมาณนั้น ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับคลิปห้องน้ำเกย์ทุกคน คือมันมีคนที่บอกว่าเอาไปหนึ่งธงดูกฎเกมหน่อยอะไรประมาณนั้น คือผมจะบอกว่า ใช่ ผมทำตามกฎเกมทุกอย่าง ผมไม่ได้ทำติดเรทไม่ได้มีฉากเรทเลยพวกคุณควรกลับไปดูกฎใหม่พวกคุณควรกลับไปดู ผมอะไม่มีการทำเรทอะไรทั้งสิ้นเลย ซึ่งการมารายงานผมเนี่ยมันใช่เรื่องไหม ผมทำตามกฎเกม ผมไม่มีฉากเรทแบบกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่มี แล้วผมจะบอกว่าการที่คุณรายงานคนอื่นน่ะ คุณควรดูด้วยนะว่าเขาทำถูกกฎไหมไม่ใช่แบบ ตัวเองคิดว่าถูกแล้วไม่ถามคนอื่นเลย แล้วก็รายงานอย่างเดียว มันไม่ใช่ทุกคน เข้าใจไหม คือมันทำร้ายความรู้สึกเรามากรู้ปะคือคลิปนั้นอะมันได้ยอดวิวเยอะเออ เราเข้าใจแบบ เราก็ภูมิใจเนาะแต่มีการรายงานเกิดขึ้นอะทั้งๆที่คุณ เหมือนคุณไม่ได้ดูคลิปอะแล้วคุณก็บอกว่าเอาไปหนึ่งธง มันใช่เรื่องไหมครับทุกคน